There's a world of things I've never knew. 'Cause everywhere I go, there's nowhere I belong. And anyone should tell me where will I find? 'Cause everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not?
โอเคแล้วก็ผมผู้สวัสดีคุณผู้ชมนะก็เรื่องกับ ทุยโอเคครับก็อยู่กับรายการไอคอนเกมอาร์นะครับก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition 1.0.2 นะครับ ผมก็ลงคลิป 1.0.4 ไปแล้วนะครับ มาหาดูอ่านแล้วกันนะครับ มาหาดูลงกันเลยนะ เราก็เล่นในแอป BlockMan นะครับ ที่ผมบอกไปนั่นแหละครับก็ตามชื่อลิงก์ ID กันเลยแต่ <laughs> ผมลืมให้ID ด้านล่าง description มาให้เดี๋ยวคลิปนี้ผมให้แล้วกันนะ โอเค ความจำใกล้เต็มยัง ไม่เต็มก็ดีละ จะได้อัดต่อไปนานๆหน่อย โอเคนะผมโอเค แล้วนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟของ PVP Thailand มันเขียนกันแหละ โอเคเอาเดี๋ยว อย่าเพิ่งมายิงหนูนะ โอเคแป๊บหนึ่งก่อน ให้ผมได้ปรับ นี้อ๋อดี นี่โอเค อะไร ยิงกูสับห้อง ขอโทษสิครับที่ต้องพูดคำหยาบนะครับ โอเค เดี๋ยวปรับไอ้นี่ก่อน PP ต้องเป็นอย่างนี้เหรอ โอเคแต่ก่อนมีอะไรไหม รถไฟแล้วไงต่อ รถไฟเต็มเลย โอเคผมจะต้องจุด save ไว้ที่นี่ก่อนนะครับนี่ส่งแล้วก็ต้องจุด save โอเค ต้องจุดส่งเลย โอเคขึ้นไป เดี๋ยวนะใครพูดไม่ได้วะ โอเคช่างแม่ง เราไม่สน โอเค เราไม่สนละ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลก แหลกจ้า โอเคมันไม่ผมเข้าผมก็ไม่เข้า ไปไง แต่งงาน PV Server VN โอเค เอาเซิร์ฟอะไรดีครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่มีอะไรจะเล่นละ โอเค คนไทยมาครับโอ้ไปละ ไปแน่ อุ้ยเวอร์ชันไม่เหมือนกันนะ โอเคเล่นเซิร์ฟอันไหนก็ได้ ปะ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 ใครว่าใครเอาทีเตะออก เดี๋ยว ทีมันเกี่ยวไหม โอเคช่างเขานะ โอเค <coughs> โอ้ย ยำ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 โอเค โอ้ยหาคนไทยไม่ได้ คนไทยไม่โกงจีบกันแต่งงานจีบรอซักรอใครใจจ้าจ้าจ้า โอ้เอานี้ก็ได้นะครับ โอเค ใครเล่นอยู่เอ่ย โอเค นี่แหละแฟนผม <laughs> เงอะเลย ไม่ต้องดูละพอละ โอเคนะครับกำลังเข้าเซิร์ฟ โอเค ถ้าจะมาจีบเราเราก็ไม่จีบแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วโอเคผ่านจากฤดูหน้าหนาวไปแล้ว <laughs> ทั้งฝนทั้งร้อนร้อนชิบหายเลย เล่นกีฬานี่ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับคือว่าอาจจะเป็นลมแดดตายข้างทางก็ได้ หรือไม่ก็ อาจจะเป็น ยังไง ตีหัวกล้อง ผมต้องบอกไว้ก่อนนะผมต้องขออภัยทีนะครับที่พูดคำหยาบ บอกไว้ก่อนเลยโอเคตั้งจุด save ก่อน ผมเรียกว่าจุด save กันแต่จริงๆพูดเรียกว่าจุดส่ง โอเคเดี๋ยวนี้มีอะไร ดอกไม้เชื่อ นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกม Minecraft นี่ก็ขออภัยทีครับ แต่ได้ยินเสียงตัวเครื่องโอ้ Skylaxy Channel 36ปะทะ skin Skylaxy Channel 2017โอเคมาถึง skin นะ โอ้ย อ๋อนี่คือโซนแต่งงานโอเค อย่างงี้ก็ดี โอเคอะไร XXX ลิฟ แล้วก็อยู่คนละมุมเลย โอเค มองกูหามะเขือเหรอ โอเคมองเขามองเราก็เขาเราก็นั่นไปนะครับโอเค คือมันอยู่คนละมุมเลย skin เท่ของผมอีกแล้วเนี่ย ผมพูดจริงนะ skin เท่ของผมอีกอะ หือ อะไร skin เท่กว่าเราเยอะเลย ผมเลือก skin นี้ผมก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรหรอกแค่จะดูให้มันโดดเด่น ครับ ดูมันโดดเด่นเฉยๆ skin เนี่ย ตารางตีเนื้อเป็น <laughs> รองเท้าสีเขียว <laughs> โอเคนะผมชอบเป็นตัวของตัวเอง ผมชอบแบบก๊อปปี้ใครมา ผมว่าจริงผมก็ก๊อปปี้หาจากเน็ตแหละ แต่ว่าผมก็มาตกแต่งนิดนึง ที่จริงเป็นตัวสีแดงหมดเลย แต่ผมทำมันเป็นสีดำเทา แดงเทาเป็นแดงเทาน่าจะดี โอเคแค่พูดว่าอะไร ถ้ามีคนโปรบอกด้วยนะ จะรีบไปเตะออก โอเค เราโปรเราก็ทำใจโดนเตะ โอเคถ้าถึงเลย10 นาทีผมจะความจำเต็ม โอเคนะ ก็อาจจะได้เล่นเท่านี้แหละ แค่มารีวิวเซิร์ฟไอรีวิวเซิร์ฟให้ดูแล้วกันนะ เปลี่ยนจากมาเป็นเล่นมาเป็นในเดียวกัน โอเค ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ผมด้วยเรื่องของโทรศัพท์การ์ดมือถืออะวิธีเอาโทรศัพท์มาเป็นหน่วยความจำตัวเครื่อง ผมไม่รู้ว่าทำไงถึงมันจะมีนี้นะครับ คือเวลาตัดต่อคลิปที่ตัดต่อยากมากเลย ซึ่งตัวโทรศัพท์ผมนี่ก็ยังไงแค่4จิกเอง J5 4จิก ผมไม่อยากเชื่อแล้วว่า J5 จะ4จิกอะ TrueMove H มันยังจะ10กว่าจิกเลยอะเป็นไม่ได้ไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าใครรู้วิธีเอาการ์ดมาอยู่ในความจำตัวเครื่อง เอ้ย เอามารวมกันเลยพูดง่ายๆคือเอามารวมกันในของรุ่น J5 นะครับ ก็ด้านล่างคลิปหรือไม่ก็ส่งลิงก์ตัววิดีโอมาให้ผมนะครับ ก็สำหรับนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ จริงๆก็อยากอัดเยอะหรอก แต่ไม่ <laughs> ความจำเต็มก็ต้องทำใจความจำนะครับ ก็ตอนนี้บ๊ายบายเงอะมึงไปขนมาจากไหนวะโอเค เยอะชิบหายเลย โอเค บ๊ายบายครับ